สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน โดยคำทำนายนี้นะคะจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการพยากรณ์ ซึ่งการทำนายดวงครั้งนี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ภาพรวมโดยทั่วไปในช่วงต้นเดือนธันวาคมดาวอาทิตย์นะคะ ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรยังสถิตอยู่ในราศีพิจิก แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ สิบหก ธันวาคม พอดาวธาตุไฟนะคะ ไปโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำ ก็อาจจะส่งผลในระยะแรกนะคะของเดือนนี้ ชาวราศีสิงห์คุณจะรู้สึกถึงความเฉื่อย ความไม่กระตือรือร้นในตัวของคุณ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะมีพลังนะคะ ในการที่จะไปทำอะไรสักเท่าไหร่ ข้อดีนะคะ เวลาที่เราไปอยู่ในราศีธาตุน้ำ จะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ จะเป็นเรื่องของความรู้สึก จะเป็นช่วงเวลาที่เราไปดูข่าวแล้วมันอินกับสถานการณ์ หลายคนก็อาจจะมีบรรยากาศของความสุขเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิง มีความสุขในการที่ได้อยู่บ้านไปทำโน่นทำนี่ มีความสุขกับการที่ได้อยู่กับครอบครัว อยู่กับลูกกับหลาน หรือว่าอยู่กับสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลานะคะที่คุณจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากหน่อย เงินทองทรัพย์สินอะไรต่างๆ ช่วงนี้คุณก็อาจจะทุ่มเทจนหมดหน้าตักเพื่อพวกเขาก็ได้นะคะ แต่พอผ่านครึ่งเดือนแรกไปแล้วนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าไปสถิตอยู่ในราศีธนู คุณก็จะกลับมามีพลังในตัวของคุณมากขึ้น จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความกระตือรือร้นที่มากขึ้นด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของกิจกรรมมากมายนะคะ เข้ามาให้คุณได้ทำตลอดเวลา ดาวอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นพันธุ เดือนนี้จะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ สี่ ธันวาคม ก็จะส่งผลดีนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของหลักทรัพย์สินทรัพย์ ในเรื่องของความมั่นคงของชีวิตเข้ามา หลายคนนะคะจะได้ขยับขยายในเรื่องของที่อยู่อาศัย จะได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่หรือว่าปรับปรุงให้น่าอยู่มากขึ้นก็ได้ บางคนที่โชคดีไปกว่านั้นนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณได้ถอยรถใหม่นะคะ ได้บ้านได้คอนโดใหม่ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณเดือนธันวาคมมกราคมนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์คุณจะมีข่าวดีเข้ามา มีโอกาสดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณตลอด ดาวอาทิตย์ในปุตตะก็หมายถึงหลายคนจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะได้ข้าวของใหม่ๆ ภาพรวมก็ต้องบอกเลยว่าเส้นทางดวงดาวส่วนใหญ่ในเดือนนี้ยังให้ลาภให้ผลกับคุณอยู่นะคะ โดยเฉพาะที่สำคัญก็คือดาวพระเกตุที่ไปโคจรอยู่ในภพลาภะอยู่ในเรือนโชคลาภของคุณ แล้วก็จะไปอยู่ไปนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในเรื่องของลาภผล คุณก็จะมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆเข้ามา หลายคนมีเกณฑ์จะได้โชคก้อนใหญ่จะได้เงินก้อนโตกว่าที่เคยได้นะคะ บุญที่เคยทำเคยสะสมมาจะเป็นสิ่งหนุนนำดวงชะตาคุณ ให้ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็ดาวพฤหัสไปอยู่ในมุมที่ส่องแสงถึงลัคนาราศีเกิด ก็จะยิ่งทำให้ดวงชะตาบังเกิดโชคใหญ่นะคะ ให้คุณได้ลาภได้ผล ได้รับสิ่งดีๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะ ส่วนด้านการงานนะคะ เรื่องไหนก็ดีไปหมด แต่การงานนี้ต้องบอกเลยว่าจะเป็นจุดเสียเล็กน้อยในดวงชะตาของคุณ เพราะว่าวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงาน แล้วก็เพื่อนฝูงสังคมจะเข้าไปโคจรอยู่ในราศีมังกร จริงๆแล้วนะคะ ถ้าเราพูดถึงภาระหน้าที่การงานต่างๆ คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ตามสถานการณ์ที่ต้องเข้าไปเจอเจอ แต่เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ นอกจากจะโคจรเข้าไปอยู่ในอริแล้ว เขาไปกุมกับดาวเสาร์ ก็จะทำให้บรรยากาศในการทำงานเดือนนี้อาจจะไม่ค่อยดี ชาวราศีสิงห์อาจจะมีความเครียด ความกดดัน หรือว่ามีความรู้สึกอึดอัดในที่ทำงานเข้ามานะคะ บางครั้งอาจจะหมายถึงว่าคุณต้องไปเจอกับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดี ไม่รักษาคำพูด หรือว่าอาจจะสร้างปัญหาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีในเรื่องของงานได้ ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกิดอุปสรรคในการเรียนเข้ามาได้ และถ้าคุณเป็นคนค้าขายคนทำธุรกิจช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีคู่แข่งเข้ามาเยอะ บางครั้งคุณก็อาจจะถูกดิสเครดิตทำให้เสียชื่อเสียง แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เดือนนี้ศัตรูของคุณจะมาในลักษณะของคนแก่คนสูงอายุ ดังนั้นนะคะ ภาพรวมการงานเดือนนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ส่วนคนหางานสมัครงาน อยากจะให้อดใจรอกันนิดนึง เดี๋ยวพอเดือนมกรานะคะ บรรยากาศต่างๆมันจะดีมากขึ้น หรือไม่นะคะ ยังไงใช้เวลาช่วงนี้ไปสะสมความรู้กันให้เต็มที่ ไปวางแผนชีวิตล่วงหน้าเตรียมพร้อมว่าปีหน้าเราอยากจะทำอะไร ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีบ้างนะคะ ที่สะดุดติดขัดกับปัญหา ดาวการงานเสียก็จริง แต่ว่าดาวดวงอื่นยังโคจรดีนะคะ แล้วก็จะส่งผลให้เรื่องอื่นๆที่เหลือในชีวิตของคุณยังมีเรื่องดีๆอยู่อีกมากมายนะคะ ด้านการเงินและก็โชคลาภนะคะ วันที่ สี่ ธันวาคม ดาวพุธดาวการเงินของคุณนะคะ จะโคจรย้ายเข้าไปอยู่ในภพปุตตะในราศีธนู ก็แปลว่าสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีเงินใหม่ๆเข้ามา คุณจะมีโชคลาภใหม่ๆเข้ามา อาจจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยมี ใครที่ชอบในเรื่องของการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไม่ถูกรางวัลนะคะ ลาภะเป็นปุตตะ ธันวาคมนี้คุณมีโอกาสจะได้ถอนทุนคืนกับเขาบ้างแล้วนะคะ เรียกว่าการเงินอยู่ในจังหวะที่ดี มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ได้โชคก้อนโต ดาวอังคารมาโคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุก็เป็นโอกาสที่ชาวราศีสิงห์นะคะ จะได้สร้างหลักทรัพย์ให้กับตัวเอง ใครที่จะไปขอเครดิตสินเชื่อไปกู้ธนาคารเพื่อที่จะซื้อบ้านซื้อรถ ช่วงนี้ก็มีโอกาสนะคะ เอ่อ ที่จะได้รับการอนุมัติอย่างเต็มที่ การเจรจาค้าขายต่างๆก็มีทิศทางที่ดีมากขึ้น จะเป็นเดือนที่คุณสามารถที่จะหมุนเงินหาเงินเข้ามาเติมสภาพคล่องได้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีโชคดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ดวงดาวพระเกตุที่ไปโคจรสถิตอยู่ในภพลาภะ โชคของคุณก็อยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณมีเซนส์ในเรื่องของโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ เดือนนี้ แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายภาระต่างๆ เดือนนี้เรียกว่ายังใช้จ่ายได้อย่างสบายมือ รายจ่ายค่อนข้างเยอะก็จริงนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะหามาได้ ยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะต้องไปซ่อมแซมทรัพย์สินนะคะ <coughs> บางคนอาจจะต้องไปเสียเงินให้กับลูกหลานบริวารลูกน้องก็ได้ ส่วนด้านความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ พฤหัสย้ายมาเล็งลัคนาแล้วนะคะ แต่ว่าดาวศุกร์ของเราไปโคจรเสียอยู่ในราศีมังกร ดังนั้นนะคะ ดวงความรักในเดือนนี้อาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่อะไรนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ อาจจะมีบรรยากาศของความหึงหวงเข้ามาอยู่บ้างเป็นระยะหรือว่าแฟนของคุณนะคะ อยู่ดีๆก็อาจจะขี้บ่นมากกว่าเดิม บางคู่นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องอยู่ห่างกัน มีเวลาให้กันน้อยก็ได้ ส่วนคนโสดช่วงนี้นะคะ คุณรักใครชอบใคร คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันยากมากเลยนะคะ ที่คุณจะสมหวังในความรัก อาจจะเป็นเพราะว่าคุณนะมีคู่แข่งเยอะก็ได้ หรือว่าตัวคุณเองก็ได้แต่แอบชอบเขาอยู่ฝ่ายเดียว ยังไงก็ขอให้อดใจรอนะคะ เดือนนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวปีหน้ามกราคมเดือนดาวศุกร์นะคะย้าย แล้วก็ดาวอื่นๆก็จะย้าย อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความรักก็จะค่อยๆดีขึ้น จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ